วิธีการบ่มวิมุตติให้ถึงที่สุด เมขิยะ ธรรมทั้งหลายห้าประการ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ ห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการคือ เมขิยะ ในกรณีนี้ ภิกขุเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่ง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุ เป็นผู้มีศีล สำรวมแล้ว ด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมาทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สอง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุเป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา อันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต ได้แก่ อปปิชกถา เรื่องปรารถนาน้อย สันตุติกถา เรื่องสันโดษ ปวิเวกถา เรื่องความสงัด อสังสักขกถา เรื่องไม่คลุกคลี วิริยารัมภกถา เรื่องมีความเพียร ศีลกถา เรื่องศีล สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา วิมุตติกถา เรื่องวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สาม เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุ เป็นผู้มีความเพียรอันปารภแล้ว เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องถึงธรรมสัจจะ แห่งการตั้งขึ้น และการตั้งอยู่ไม่ได้ อันเป็นอริยะ เป็นเครื่องชำแรกกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่ห้า เป็นไปเพื่อความสุขรอบ แห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ เมื่อภิกขุเป็นผู้มีมิตรดี สหายดี เพื่อนดี ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เธอพึงหวังได้ คือจักเป็นผู้มีศีล สำรวมแล้ว ด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมาทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สอง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา อันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต ได้แก่ อปิจฉกถา เรื่องปรารถนาน้อย สันตุติกถา เรื่องสันโดษ ปวิเวกถา เรื่องความสงัด อสังสัคคกถา เรื่องไม่คลุกคลี วิริยารัมภกถา เรื่องมีความเพียร ศีลกถา เรื่องศีล สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา วิมุตติกถา เรื่องวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สาม เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เป็นผู้มีความเพียรอันปารภแล้ว เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องถึงธรรมสัจจะ แห่งการตั้งขึ้น และการตั้งอยู่ไม่ได้ อันเป็นอริยะ เป็นเครื่องชำแรกกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่ห้า เป็นไปเพื่อความสุขรอบ แห่งเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ภิกขุนั้น ตั้งอยู่ในธรรมห้าประการเหล่านี้แล้ว พึงเจริญธรรมสี่ประการให้ยิ่งขึ้นไป คือ เจริญอสุภะ เพื่อละราคะ เจริญเมตตา เพื่อละพยาบาท เจริญอานาปานสติ เพื่อตัดเสียซึ่งวิตก เจริญอนิจจสัญญา เพื่อถอนอสมิมานะ กล่าวคือ เมื่อเจริญอนิจจสัญญา อนัตตสัญญาย่อมมั่นคง ผู้มีอนัตตสัญญา ย่อมถึงซึ่งการถอนอสมิมานะ คือนิพพาน ในทิฏฐธรรมนั่นเทียว